ปีนี้นะคะเป็นปีที่ ค่าฝุ่นควันเราลดลงอย่างมากนะคะถ้าทั้งประเทศรวมกันคือ 16% นะคะแต่ว่าแต่ละที่บางที่ก็ลดลงไป 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะก็ถือว่าเป็นเทรนด์ที่กำลังดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จริงๆก็ทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่ด้วยในเรื่องของการเผานะคะแค่นำกฎหมายที่มีอยู่แล้วมาบังคับใช้ให้จริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อาศัยความบูรณาการความช่วยเหลือจากทุกฝ่ายอันนี้ก็จะทำให้ฝุ่นควันในประเทศเราลดน้อยลงอย่างต่อเนื่องนะคะในช่วง 60 วันต่อจากนี้นะคะก็จะเป็น 60 วันอันตรายนะคะคือฝุ่นควันจะเยอะหน่อยนะคะแล้วก็เพราะว่าฝนที่มีอยู่เนี่ยก็จะไม่มาแล้วมันจะซาลงแล้วจะมาที่ช่วงพฤษภานะคะฝนก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของฝุ่นอยู่แล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็เราก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการให้ความรู้แล้วก็บอกข้อระมัดระวังตัวต่างๆนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องช่วยดูด้วยในเรื่องของบุคคลที่จะเจอเรื่องความเสี่ยงเยอะตามแนวชายแดนว่าจะต้องมีอุปกรณ์พวกแมสพวกอะไรที่จะสนับสนุนช่วยเหลือได้นะคะ